สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินเกมมิ่งพบกับชายสยามในรายการเพลินกับเกม Dynasty Warriors 8 หรือก็คือตำนานสามก๊กนั่นเอง ตอนนี้อยู่ในตำนานของเว่ยกัวหรือว่าวุยก๊กนะครับ ด้วยความมุ่งมั่นของผู้กล้าทั้งหลายทำให้กองทัพ สิบแปด หัวเมืองสามารถเอาชนะตงจัวหรือว่าตั๋งโต๊ะได้ที่การศึกหูเหลากวนหรือว่าฮาวโลกวน ตั๋งโต๊ะหนีหัวซุกหัวซุน ทิ้งเมืองลั่วหยางหรือว่าลกเอียง แล้วหนีไปเมืองฉางอันแทน แต่ก็ไม่รอดถูกหลีปู้หรือว่าลิโป้ลูกบุญธรรมของเขาฆ่าตาย ความชั่วช้าของตั๋งโต๊ะมาถึงจุดจบ ก็จากคนใกล้ตัวนี่เอง ก็คือว่าเขาขัดแย้งกันเองด้วยแหละ แต่แล้วบ้านเมืองก็ไม่ได้สงบสุขครับฮ่องเต้ก็ยังตกอยู่ในกำมือของลูกสมุนของตั๋งโต๊ะต่อไป แผ่นดินยิ่งหายนะมากขึ้นไปอีก ท่ามกลางความวุ่นวายนี้ ก็มีกลุ่มเมฆอันมืดมิดก่อตัวขึ้นที่เหยียนโจวหรือว่าแคว้นกุนจิ๋วเหล่าโจรโพกผ้าเหลืองยังไม่หยุดแล้วก็ยังไม่หมดไป ยังคงลุกฮือขึ้นมาก่อความวุ่นวายต่อเนื่องไปอีก ถึงแม้ว่าพวกนี้จะแข็งแรงแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงนะ แต่พวกเขาก็ไม่ได้มีเป้าหมาย เพราะว่าหัวหน้าของพวกโจรโพกผ้าเหลืองเนี่ยเพิ่งโดนปราบไป โจโฉก็นำสถานการณ์นี้มาพิจารณา ถ้าข้าสามารถรวบรวมคนเก่งเหล่านี้ได้แล้วก็กองทัพของข้าก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น และสามารถนำเอาไปหยุดยั้งความวุ่นวายที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ได้ ช่วงเวลานี้คือ สอง ปี หลังจากการศึกที่หูเหลากวน และนี่ก็คือเยียนโจวจือจั้นหรือว่าการศึกที่แคว้นกุนจิ๋วนั่นเองนะครับ โอเคครับ เราได้ตัวละครมาทั้งหมด สาม ตัวก็คือ หนึ่ง เตียนเหวยหรือว่าเตียนอุย เย่จิ้นหรือว่างักจิ้น แล้วก็หลีเตียนหรือว่าลิเตียนนะครับ ในการศึกครั้งนี้ผมขอเล่นเป็นลิเตียนแล้วกัน เพราะว่างักจิ้นแล้วก็ลิเตียนต่อเลยแล้วกันอย่างนี้ ส่วนใหญ่เข้าไปด้วยกันเวลาโจโฉมอบหมายให้ไปทำงานนะครับ ก็จะมอบหมายพวกนี้แหละ พวกนี้เป็นทหารเอกเลย จะเห็นได้บ่อยๆ จากการต่อสู้ในก๊กอื่นนะครับ ไปดูได้ ในก๊กอื่นนี่แบบเวลาเราเจอทัพของวุยก๊กทีไรก็จะเจอพวกเนี้ยลิเตียนงักจิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เลเวลแปดนะครับ ยังใช้อาวุธหนึ่งดาวเท่านั้น เป็น Wheeled Halberd นะครับ เป็นง้าว เป็นทวนที่มีกรงล้อข้างหน้าด้วยนะครับ อุ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่กดผิดนะครับ โอเค อันนี้เยอะดีอ่ะ อันนี้เยอะดีครับ Desperation เมื่อเราใกล้ตายครับ พลังโจมตีจะเพิ่มเป็น สอง เท่า Aggression ครับ Muso Damage เอ้ย Muso Attack จะมี damage สูงขึ้น Thorns เมื่อเราได้รับความเสียหายจะสะท้อนส่วนหนึ่งไปให้ศัตรูที่โจมตีมา แล้วก็ Induction ครับ โจมตีสำเร็จจะมีฟ้าผ่าลงมาใส่ศัตรูด้วย อันนี้น่าจะเหมาะ เยอะดีอะถึงแม้ว่าพลังโจมตีจะน้อยลง หนึ่งหน่วยนะ เทียบกับตัวเนี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรความสามารถเยอะดี ต่อไปอ่ะอันนี้เป็นเทียนนะครับ ต่อไปเป็นต้องเป็นตี้ อาวุธอะไรดีล่ะ ตัวนี้เป็นสายหนักด้วยสาย heavy นะครับ Whirlwind แน่นอน แน่นอน งั้นก็หอกไปเลยไหมล่ะ อ่า เป็นหอกไปเลยครับ อันนี้อาวุธทองไม่เอา ไม่เล่น เล่นอันที่ไม่นั่น เป็นตี้ โอเค แฟลช การโจมตีสามารถสะสมไปเรื่อยๆได้ แล้วก็ทำให้ damage ที่สะสมไว้ครับระเบิดออกมา คือยิ่งโจมตีต่อเนื่องมันก็จะมีแบบระเบิดระเบิดมั้งเนาะ โอเค พร้อมแล้วลุยกันได้เลยสหาย
You can count on me to get things done.
ไว้ใจข้าได้เลย รับรองงานนี้ต้องสำเร็จ โอเคครับ นี่ก็คือค่ายของวุยก๊กนะครับ ตอนนี้มันยังไม่เป็นวุยก๊ก ยังเป็นกองทัพเล็กๆของโจโฉอยู่ เราจะมาบุกกุนจิ๋วเพื่อรวบรวมไพร่พลมากขึ้น จากพวกกองโจรพวกผ้าเหลืองเนี่ยแหละ
Shall assimilate the remaining Yellow Turbans into our forces. Go and defeat their leader.
เราจะจัดการกองโจรพวกผ้าเหลืองที่เหลืออยู่พวกนี้นะ รีบไปจัดการมันเร็ว โอเค
I hear their leader is a large and powerful man.
ข้าได้ยินมาว่า หัวหน้าของเขานี่มี
Be sure to keep your guard up.
พลังมากเลยให้ระวังด้วยนะ
There's a tingling sensation in the back of my neck.
อ่า
Somebody's strong
ข้ารู้สึกว่ามีพลังบางอย่างแข็งแกร่งอยู่แถวนี้ สักครู่นะครับ กดโจมตีไปยังไม่รู้เลยว่าใช้ท่ายังไง โจมตีเบาสองหนักสอง ก็ทำให้กงล้อนะครับ เป็น power of ice and fire ก็คือน้ำแข็งแล้วก็ไฟ กลิ้งมาอยู่ด้านหน้าเรา แบบเมื่อกี้ที่เห็นนะมั้งเนาะ ส่วนอาวุธที่สองยังล็อกอยู่ครับ แล้วก็มูโซมีท่าเดียว ขนาดอาวุธที่สองยังล็อกเลยอ่ะ เดี๋ยวรอ level up ก่อนเนาะ น่าจะมีอย่างอื่นมากขึ้น ไหนดูสิ เออ อ๋อ อันเมื่อกี้มันเป็นอันที่สาม โอเค นี่ต้องอย่างนี้ อ๋อ นี่คือไฟกับน้ำแข็งอ่ะ โอเค โอ้โห โอ้โห ดูปั่น ปั่นเป็นลูกข่างเลยอ่ะ <laughs> ปั่นเป็นลูกข่างเลย
I foresaw this victory before it even happened.
จัดไป อ๋ อ ข้าเห็นอนาคตว่าข้าจะต้องชนะก่อนที่ข้าจะลงมือสู้รบซะอีกนะ เฮ้ย ใครมาจัดการแถวนี้ เจ้าจะต้องชดใช้นะครับ
I knew it!
ภารกิจคือจัดการคนตัวใหญ่คนนี้นะครับ โอ้ เจ้านี่เอง มีพลังมากมาย เจ้าตัวใหญ่ซะจริงเลยนะนี่ ต้องจัดการซะหน่อย ต้องแบบนี้ โอ้โห คือมันปั่นแล้วมันไม่ไม่ใช่ว่าหยุดการโจมตีนะ ปั่นแล้วยังมีกงล้อไปช่วยโจมตีต่ออีก เรียบร้อย โอ้ย เจ้านี่แข็งแกร่งเหลือเกินนะ งั้นเดี๋ยวข้าถอยก่อนละกัน เชิญครับ โอเค สะพานถูกลดลงมาแล้วนะครับ
That must be the man.
ลดลงมาแล้วก็สามารถข้ามไปได้
He is too good to serve as a Yellow Turban.
เฮ้ย จะเป็นเจ้าคนนั้นแน่เลยอ่ะ
Be sure to capture him alive.
อืม เขามีค่ามากเกินกว่าจะไปรับใช้พวกพวกผ้าเหลืองนะ ต่อไปเราจะต้องจับเป็นเขาให้ได้ อ่า โอ้ข้าได้ยินมาว่าพวกหัวหน้าของกองโจรพวกผ้าเหลืองมันหลบอยู่ในนี้
You've done well.
มาค้นหาหน่อยสิ
They've fallen into our trap.
อ่า
Close the gates.
พวกมันมาติดกับพวกเราแล้วโอ้โหไอ้พวกนี้มัน พวกนี้มัน โอ้แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว มันมีพวกกองโจรพวกผ้าเหลืองอยู่ตรงนี้จริงๆครับแล้วก็
What? Where did he go?
เหมือนกับเอ่อวางแอมบูชไว้ครับวางกับดักเอา ไว้
Peasants must have tricked us!
พวกนี้มันหลอกเราหรืออะไรอย่างนี้ สรุปคือคนตัวใหญ่ไม่ได้อยู่ในนี้ครับ ตอนนี้ให้ไปลองหาที่อื่นดู
Now, it is time we put an end to these vile animals of the Han.
ต่อ โอเค ไปทางนี้ก็ได้ ออกประตูไม่เปิดประตูไม่เปิด อ้าวโดนล็อกครับอย่างนี้เราก็ต้องรีบไต่กำแพงขึ้นไป อ้าวเปิดแล้ว อ่ะเปิดก็ไปดิทางนี้ เพราะตรงนั้นมันขึ้นไม่ได้เออ ขึ้นไปก็ต้องลงมาอยู่ดี เพราะมันเป็นลูกศรชี้ลงก็คือเป็นหน้าผากระโดดลงมานั่นเองนะ โอเค ขอดูท่าแป๊บหนึ่งตอนนี้ลิเตียนมีท่าเพิ่มยังยัง โอเคครับต่อไปอาจจะมีโอกาสเล่นลิเตียนอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวลองดูว่าจะมีท่าเพิ่มไหมแล้วกันเนาะโอเค นะ กินยาให้พร้อมเข้ามาหาเจ้าคนตัวใหญ่ ตอนนี้ ไม่มีครับ
This is our chance. Charge the enemy.
อ๋อเป็น โอกาสของพวกเราโจมตี
Show them the strength of the Yellow Turban.
เลยสั่งสอนให้เขารู้ถึงแสนยานุภาพของโจรพวกผ้าเหลือง
What's this? I have a bad feeling about this place.
โอ้ ข้ารู้สึกไม่ดีกับที่แห่งนี้เลย
This situation is nothing like the one we came across before.
อ่ะ ไม่ดีเลยอ่ะ
You'll soon regret coming out here
Care to see how strong I am?
อืมต้องเอาคืนสิไม่ดีก็จัดการไว้อ่านั่นแหละ
alone.
Perhaps I have overestimated our chances in this battle.
เหมือนข้าประเมินการต่อสู้นี้ต่ำไหมนะ โจโฉพูดอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวต้องกลับไปช่วยเขาใช่ไหมเนี่ย เออเดี๋ยวกลับไปช่วยเขาหน่อย กลับไปช่วยเขาสักหน่อยโจโฉโดน โจมตีอยู่ครับ
Such great strength. I'm pulling back for now.
ขอติด อัลติเมทไว้ก่อนนะ
I foresaw this victory before it even happened!
เดี๋ยวเราค่อยสะสมใหม่ครับ
We have received word from our scouts. The leader of the Yellow Turban Rebels is on the western mountain.
อ่า หัวหน้าของพวกโจร พอกผ้าเหลืองครับอยู่ในโอ้อยู่ปราสาทตรงเวสเทิร์นครับ
That man should be here.
ปราสาทตะวัน ตกครับ
I'm going to give it my all!
I want us to rush in there and capture.
ไอ้ คนตัวใหญ่คนนั้นน่าจะอยู่ตรงนั้นแหละข้าต้องการให้รีบไปแล้วก็จับเป็นเข้ามาให้ได้นะ เออต้องงี้ครับหอกครับ
Well met. Let me see what you are capable of.
เรียบร้อย
Very good. I shall remember your efforts.
โอเค
So this is what it feels like to be losing a fight.
โอ้หอกนี่จะตีทางขวานะครับ ส่วนไอ้ของลิเตียนนี่จะตีทางซ้ายอย่างนี้โอ้งี้สบายเลยแหลมแหลม กระโดดโอเค เข้าไปเลยทางขวาใช่ไหมนี่แน่สะบัดให้หมด สะบัดทีเดียวพังหมด <laughs> ไม่ใช่พังดิทหารตายหมดแหมอะไรจะพังอะนะธงไงเนาะอาวุธพังธงพัง <laughs> โอเค ถึงแล้วข้ามาแล้วข้าลิเตียนเข้ามาแล้ว อ๋อเจ้าอยู่นี่นี่เองกล้าดียังไง ถ้ากล้าก็มาสู้ข้า
It is not the man we are looking for.
สิ โอ้นี่ไม่ใช่คนที่
He is the leader of these yellow turbans, and is therefore worth defeating.
ข้าพูดถึง คนที่ข้าต้องการยังไม่ อยู่ที่นี่
See how strong I am?
ไม่เป็นไรจัดการให้หมด จัดการพวกริ้วล้อของพวกผ้าเหลืองของพวกโจรพวกผ้าเหลืองให้หมด อ่านิดเดียวเท่านั้นอีกนิดเดียวนิดเดียวนั่นแหละ
I'll do whatever you want.
ก็ได้ก็ได้ข้าจะยอมทำตามที่ท่านพูดอย่าทำร้ายเข้าไปมากกว่านี้เลยนะครับ โจรพวกผ้าเหลืองที่เหลือตรงนี้ครับยอมแพ้ให้กับเราแล้วเราได้
We have achieved our goal.
กองทัพมากขึ้นแล้ว
Wonder how
โอเคข้าทำภารกิจสำเร็จแล้วแต่ว่า ใครคือคนนั้นไอ้คนตัวใหญ่นะ โอ้เจ้าอีกแล้วเหรอโอ้ยตัวใหญ่ด้วยเอ้ยตัวตัวแดงๆด้วยครับ โอ้ เจ้ามาเดินเหยียบย่ำไรนาของข้าได้ไงเจ้าจะต้องชดใช้นะครับ
Not bad. Although I've got a hunch that you won't be able to defeat me.
โอเค แต่เราอ่ะจะต้องเหนื่อยครับเพราะว่าตัวเขามีออร่าสีแดงมากๆเลยตอนนี้ เขาจะโจมตีเราหนักมากๆเลยล่ะ เออต้องอย่างนี้ต้องมูโซรัวๆครับ นั่นแหละโอ้โหนี่ขนาดใช้มูโซนะยังเบาเลยอ่ะ
Hey, hold on there!
เออ เฮ้ยยุเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
You are in the Yellow Turban, are you?
เจ้าไม่ใช่คนพวก ผ้าเหลืองไม่ใช่เหรอ
That's what I'm sensing.
ข้ารู้สึกได้นะ เฮ้ยข้าก็ไม่ได้มีอะไรกับเขาหรอกนะ แต่เจ้ามาเหยียบไรนาของข้าเนี่ยข้ายอมไม่ได้
Feels like to be losing a fight.
แค่เขาโมโหที่เราไปเหยียบย่ำไรนาของเขาใช่ไหมตามตำนานนะครับคือโจโฉสั่งห้ามไม่ให้ทหารเนี่ยเดินเหยียบไรนาคนอื่นเขาด้วยนะครับใครเหยียบไรนาตัดหัวแต่โจโฉก็เหยียบโดนซะเองด้วยเขาเลยจะตัดหัวแต่ลูกน้องบอกว่าอย่าครับก็คือยังศรัทธาโจโฉอยู่สุดท้ายโจโฉเลือกที่จะตัดผมของตัวเองออกซึ่งการตัดผมออกของคนจีนเมื่อโบราณนะครับผมยาวๆหมายถึงศักดิ์ศรีหมายถึงชนชั้นหมายถึงอำนาจไปตัดลงก็เหมือนกับทำให้ตัวเองเสื่อมเสียเกียรติครับก็เป็นการชดใช้ในระดับแม่ทัพอะนะ เจ้ามาเหยียบไรนาแบบนี้ไม่ได้นะถ้าไรนาถูกทำลายหมดพวกเราก็จะอดตายนะสิ และยิ่งมีการรบราฆ่าฟันกันอีกทั้งคนทั้งข้าวก็จะขาดอาหารกันทั้งคู่คนก็หิวข้าวก็หิวมันไม่ดีเลยอ่ะ เรานี่ก็เหยียบไรนาเต็มเลย
So,
โอ้
you were fighting to protect these crops?
เจ้าต่อสู้เพื่อปกป้องไรนาพวกนี้เหรอ
But try as you might,
แต่เจ้าพยายามแค่ไหนเจ้าก็ชนะไม่ได้หรอกนะ
cannot win. Your fields will be trampled in the end,
สุดท้ายแล้วไร่ นาของเจ้าก็จะถูกเหยียบย่ำอยู่ดีอ่ะ ไม่ว่าจะสู้ครั้งไหนก็ตาม
no matter how many times you fight.
เพราะว่าไร่นาจริงๆมันใหญ่กว่านี้ครับ แล้วแบบกองทัพใหญ่ๆเวลาเคลื่อนพลทีนึงนะ หรือแบบทหารวิ่งทีนึงนี่แบบมันก็เละอะ งั้นงั้นข้าจะทำยังไงดีล่ะ
Join our cause.
มาร่วมมือกับเราสิ
Fight to end this chaos
ต่อสู้เพื่อ จบความวุ่นวายพวกนี้
and to make the land rich and fertile once more.
แล้วก็ทำให้บ้านเมืองอยู่เย็น เป็นสุขอุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง
If I fight
ถ้าข้าช่วยท่าน
the war will end?
สงครามจะจบลงเหรอ ทุกคนจะมีกินมีใช้ใช่ไหม ถูกต้อง
That's right. Come,
มาเถอะ มาร่วมมือกับเรา
join us.
เย้ ทุกคน ต่อจากนี้ไป พวกเราจะไปช่วยท่านคนนี้ต่อสู้นะ ซึ่งคนตัวใหญ่คนนี้ก็คือสุยชูหรือว่าเคาทูนั่นเองนะครับ ทหารเอกของโจโฉอีกคนหนึ่ง ตอนนี้ก็ได้เข้าร่วมมาแล้ว ส่วนในเกมเนี่ยเขาก็เอาตำนานเรื่องเหยียบข้าวไรนาเนี่ยมาผสมเป็นเรื่องราวในเกมนะ อาจจะไม่เหมือนไปบ้างนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ